เสี่ยว กินบ่ขนมปังอะนะ กินบ่เสี่ยวกำลังฮ้อนเด้อ
เดี๋ยว ขนมปัง
มายืนอยู่นี่มาเลือกเบิ่งนี่บ่เห็น เลือกเบิ่งเดี๋ยวก่อน บอกเลขข่อยนะ
081
081โอเคงวดใด
งวดนี้
งวดนี้081โอเค
สีนี้เลยเด้อ
โอเคจัดไป เอาอีกวะเนาะ เอาอีกวะ เรามาเลือกข้างล่างจะไปเลือกข้างบนมันบังหน้าร้าน เลือกเอา
เอาพริกใหม่ให้ยาย
พริกใหม่แม่ยายออกตัวได้คอยเขาจำบ่ได้
ตัวนั้นแดงตัวปวด
พูดบ้างเลย
ตัวนั้นแดงไม่จะถือ
ตัวที่บอกบางอย่างนี่บ่
เออ
โอเค บอกดูบ่ได้มันบ่หมอมันเคลื่อนเนาะ เอา
เส้นปุกเงิน
โอ้เยี่ยมมากสวยงาม ระวังรถเด้อ
บ๊ายบายเซียว
บ๊ายบายเซียว
ไปหาเด้อ
โอเคเซียว บ๊ายบายเซียวพร้อมนี่เดี๋ยวนี้